สั่ง คณะรักษาความสงบแห่งชาติ ที่ แปดสิบหก ทับ สองห้าห้าเจ็ด เรื่อง ให้บุคคลมารายงานตัวเพิ่มเติม เพื่อให้การรักษาความสงบและการแก้ไขปัญหาบ้านเมืองเป็นไปด้วยความเรียบร้อย จึงให้บุคคลเข้ามารายงานตัวณหอประชุมกองทัพบกเทเวศ ในวันที่ เจ็ด กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เวลา สิบนาฬิกาถึง สิบสองนาฬิกา ดังนี้ หนึ่ง พลเอกบุญเลิศแก้วประสิทธิ์ สอง นายวีระสมความคิด สั่งณวันที่ หก กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา หัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติ อันหนึ่ง กรณีการเชิญตัวบุคคลให้เข้ามารายงานตัวตามคำสั่งคสช.ก่อนหน้านี้ คสช.ขอเรียนชี้แจงทำความเข้าใจกับพี่น้องประชาชนว่าการเชิญตัวดังกล่าว เจ้าหน้าที่จะใช้เวลาในการดูแลและทำความเข้าใจเท่าที่จำเป็นไม่เกินเจ็ดวัน ทั้งนี้ผู้ที่มีรายชื่อในคำสั่ง ให้มารายงานตัวของคสช.เกือบทั้งหมด ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี และสามารถเดินทางกลับได้ ภายในวันที่รายงานตัว จึงเรียนมาเพื่อทราบโดยทั่วกัน
เราจะทำตามสัญญา ขอเว